เป็นอะไรเลยครับ
เฮ้ยลูกชิ้นแล้วเอง
ดูไปดีร้านนั้นอร่อยมาก
วันนั้นเราเห็นทีมเข้าไปในห้องครูด้วยเหมือนจะทำอะไรบางอย่างเขาบอกกันว่าที่พิมได้คะแนนใบงานเยอะชอบไปเอาใบงานคนอื่นมานะ
เป็นไปไม่ได้หรอก พิมพ์เขาเก่งจะตาย แถมยังใจดีด้วย เพิ่งซื้อขนมให้เราไป
ใช่ใช่เธออะคิดมาก
แต่เราเห็นจริงๆนะ ห้องเรามันเริ่มแปลกๆแล้ว
เขาอาจจะไปช่วยงานครูหรือเปล่า ไอติมเราว่าเธออคติกับเขานะ ไปละ ไม่คุยด้วยละ
เออใช่ใช่
ถ้าเป็นแบบนี้ห้องเราจะปลอดภัยได้ยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงศิลปะกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยจะมาประกาศผลนะคะ รางวัล รูปภาพที่นักเรียนส่งเข้าประกวดกันเมื่อคาบที่แล้วนะคะ และสำหรับผลการคัดเลือกนะคะ ภาพวาดนะคะในหัวข้อจินตนาการของฉันนะคะ ก็ได้แก่ภาพนี้ค่ะ ซึ่งภาพนี้เป็นของเด็กชายดนุชาส้มแก้วค่ะ ขอเสียงตบมือให้เพื่อนๆของเราหน่อยค่ะ
ใช่เราก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเป็นชื่อหนุชา มันต้องมีอะไรแน่
ค่ะ และรูปภาพของดนุชานะคะ จะเป็นตัวแทนของโรงเรียนเรานะคะ
ๆ ขออนุญาตค่ะ
ว่าไงคะ
หนูอยากให้ทีมอธิบายแนวคิดภาพนี้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
ใช่ดนุชา อธิบายภาพนี้ให้เพื่อนฟังหน่อย
อันที่จริงในหัวหนูตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรหรอกหนูก็แค่วาดวาดสุ่มๆไปเท่านั้นแหละอาจารย์
ว่าส่งส่งอะไรมันจะสวยแบบนั้น
มันดูแปลกๆนะ ครูคะงั้นลองให้หนูใจลองอธิบายดูได้ไหมคะ
อ่ะ ได้สิ งั้นก็ลองอธิบายดู
ภาพนี้เป็นภาพที่มีเด็กชายจินตนาการล้ำเลิศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและสัตว์นานาชนิดค่ะ
ทำไมอนุชาอธิบายงานตัวเองไม่ได้อะแบบนี้ก็ไม่ใช่งานของตัวเองนี่
พูดมากเลย แล้วทำไมไอติมหนูทำแบบนั้น
ถ้าหนูไม่ทำแบบนี้ ก็จะมีคนโกงไปเรื่อยๆค่ะ จริงไหมคะครู
สำหรับพรีมนะคะ การนำผลงานของผู้อื่นมาหาประโยชน์ของตนเอง ถือเป็นเรื่องที่ทุจริตและเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ครูต้องตัดสิทธิ์พรีมในการที่จะส่งผลงานเข้าประกวดระดับจังหวัด พรีมครูจะบอกอะไรเธอนะ การไม่ทุจริตสามารถทำได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่นะลูก สำหรับไอติมนะคะ ครูขอชื่นชมไอติมที่ไอติมมีความกล้าที่จะแสดงออกถึงการต้านการทุจริตนะคะ และการโกงนะคะ และก็ต่อสู้ต่อความไม่ถูกต้องค่ะ ครูขอชื่นชมไอติมจริงๆค่ะ ครูอยากให้พวกเราไม่ทนต่อการทุจริต ดูแลเพื่อนๆ และปรับปรุงตัวเองเพื่อสังคมที่น่าอยู่